เล่นแล้ววันนี้ก็มาถึง เราไม่ไหวแล้วค่ะพี่ๆเพื่อนๆ อยากจะเด็ดกินเต็มทนแล้วค่ะ แล้วถึงเวลาที่จะเด็ดพอดีเลยค่ะ ผลไม้หายากนะคะ ปลูกมาหลายปี <laughs> ใครว่างก็เข้ามาปลูกแขนปลูกไม้ปลูกมือเรียกขวัญกันหน่อยค่ะ <laughs> ของหายากเนาะกว่าจะได้กิน เย่เย่ได้กินแล้ว ได้กินแล้ว ขวัญเอ้ย ขวัญมา ส่วนลูกอันนี้ก็คงไม่โตแล้วล่ะ เพราะว่ากิ่งเขาหักตั้งแต่เริ่มย้ายมา3 เดือนที่แล้ว ก็ลองเอาไว้ดูว่าเขาจะโตไหม ก็ไม่โต เขากลับกลายเป็นสุกค่ะ สองลูกนี้สมบูรณ์มากเลย ถ้าเอาไว้ก็โตได้อีก แต่ก็ไม่ละ ทนไม่ไหว เราไม่ไหวแล้วค่ะ ลูกข้างหลังก็เหลือเอาไว้ ลูกเดียวก็พอ เผื่อวันไหนลงแดงก็จะได้มาเก็บกิน
Finally ได้กินแล้วค่ะ สองลูกเอาไปให้เพื่อนค่ะ หวานมากเลย ขนาดแค่นี้ยังหวานเลย สะใจแล้วทีนี้ ได้กินแล้วค่ะ <laughs>